สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจุด เรื่องของส่วนของเส้นตรง เรื่องของเส้นตรงกันมาแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมุม ชนิดของมุม จุดยอดมุม แขนของมุม สัญลักษณ์ต่างๆของมุมนะคะ นอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้จากการอ่านในหนังสือประกอบกันจากที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ ครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ มุมเกิดจากอะไร มุมก็เกิดจากรังสีสองเส้นนะคะ ที่มีจุดปลายเดียวกันนะคะ มามาเชื่อมต่อกัน ซึ่งเมื่อมันเชื่อมต่อกันอ่ะ มันก็จะเกิดจุดยอดมุมนะคะ แล้วก็รังสีแต่ละเส้นเขาเรียกว่าแขนของมุมนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ อย่างตัวนี้ รูปนี้นะคะ มุมเนี้ย มันเกิดจากรังสี A B กับรังสี เอ ซี นะคะเนี่ยเป็นจุดเดียวกัน เขาเรียกว่าตรงนี้จุดปลาย มันเลยเกิดเป็น จุดยอดมุม นะคะ ดังนั้น A คือจุดยอดมุมนะคะ ส่วนแขนของมุมนะคะเนี่ยค่ะ แขนของมุม เกิดจากรังสีเนี่ยค่ะ แขนของมุมก็คือ รังสี เอ บี และรังสี เอ ซี นะคะ จุดยอดมุม แขนของมุมทั้งสองข้างนะคะ คราวนี้เรามาดูสัญลักษณ์นะคะ ส่วนในเรื่องของมุมนะคะ สัญลักษณ์มุม มีสองชื่อนะ ก็คือมุม B A C หรือมุม C A B ส่วนสัญลักษณ์ของมุมก็คือ นะคะ A เป็นจุดยอดมุมนักเรียนเพียงแค่นำ ครูขอเรียกว่าหมวกแหลมนี่ค่ะหมวกแหลมเนี้ยไว้ด้านบนจุดยอดมุมก็คือตัวอักษร A นะคะเนี่ยค่ะ ดังนั้นเราก็จะมีชื่อสองชื่อสัญลักษณ์ก็ต้องทั้งสองสัญลักษณ์นะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ A B C สัญลักษณ์มุม A B C และนี่คือสัญลักษณ์มุม C A B นะคะ ส่วนแขนของมุมสัญลักษณ์เป็นยังไง ก็นี่เลยค่ะ เริ่มต้นจากจุดปลายนะคะ ก็คือสัญลักษณ์แขนของมุม A B และสัญลักษณ์แขนของมุม A C นะคะ โดย A เป็นจุดยอดมุมนะคะ เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจแล้วเสร็จแล้วนักเรียนมาทำใบงานอ่าไม่ใช่ใบงานนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อ่ามาดู ในนี้ เขาถามทั้งหมดสามอย่าง อย่างแรก อย่างข้อที่หนึ่งเขาถาม ว่า จุดยอดมุมชื่อว่าอะไร นะคะ นักเรียนมาดู อย่างข้อแรกครูขออธิบายให้เข้าใจก่อนนะคะ จุดยอดมุมของข้อที่หนึ่งคือ คืออะไรคะ ก็คือ กอไก่ นักเรียนก็เขียนกอไก่ลงไปตรงช่องนี้ จากนั้น ชื่อแขนของมุมโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ แน่นอนแขนของมุมของข้อที่หนึ่งก็เป็น รังสีกขและรังสีกค สัญลักษณ์ก็คือนักเรียนก็เขียนกขแล้วใส่หมวกด้านบนเป็นรังสีนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือ กคแล้วใส่หมวกด้านบนเป็นรังสีนะคะ โดยเริ่มจากกไก่นะคะ ส่วนสัญลักษณ์แสดงมุมนักเรียนก็เขียนมุมนะคะ มีสองชื่อแล้วก็เขียนสัญลักษณ์ลงไปก็คือ ขกค และใส่หมวกด้านบนกไก่หมวกแหลมๆนะคะ แล้วก็มุม คกขจากนั้นใส่หมวกด้านบนกไก่ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะทำหน้านี้นะคะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ส่วนหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนี้ นักเรียนจะต้องเข้าใจว่า มุมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีหลายชนิดนะคะ อันดับแรกอ่ะครูขอเริ่มด้วยที่มุมฉาก มุมฉากคืออะไร มุมฉากคือมุมที่ ขนาดของมุมมีเท่ามีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะครูขอใช้ถ้านักเรียนเข้าใจมุมฉากแล้วมุมอื่นๆนักเรียนจะเข้าใจหมดเลยนะคะ มุมฉากมีขนาด เก้าสิบ องศา ส่วนมุมแหลมจะมีขนาดเล็กกว่ามุมฉากก็คือมีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศานะคะ ถ้าน้อยกว่า เก้าสิบ องศาเนี่ยมุมเนี่ยเขาเรียกว่ามุมแหลม แล้วถ้ามีขนาดใหญ่กว่า เก้าสิบ องศาแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเขาเรียกว่ามุมป้านนะคะ มุมป้านใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรงนะคะ ดังนั้นมุมป้านเนี่ยมันจะใหญ่กว่า เก้าสิบ องศาแต่น้อยกว่า หนึ่งร้อย